Train ไม่ใช่
Truth.
อะไรนะ
Truth.
เทคนิค เทคโนโลยีโอ้เดากันเก่งชอบเดามากเลยนะคนกลุ่มนี้นะแสดงว่ากลับไปนี่เดือนเดือนหนึ่งนี่เดากันเยอะนะเสียเงินเยอะ แทงอะไรกันบ้าง ตัว T คือ top T O P top S ตัวสุดท้ายครับ เวลาเราจะเอาของวางไว้ตามชั้นต่างๆ S คือ
Shelf.
shelf shelf แปลว่าชั้นนะครับอ่านรวมกันสิครับ strategic plan on top shelf แปลว่าแผนกลยุทธ์ที่ถูกวางทิ้งไว้บนชั้น และไม่ใช่ชั้นที่อยู่ชั้นต่ำๆด้วยนะชั้นที่อยู่ชั้นสูงสุดเลย top แสดงว่ามีแผนยุทธศาสตร์แล้วแต่ไม่ได้ไปปฏิบัติขั้นตอนที่3คือการเอายุทธศาสตร์ตรงนั้นไปปฏิบัติแล้วขั้นตอนที่4ก็คือการติดตามประเมินผลวันนี้นะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะเน้นคือจะเน้นลำดับที่1กระบวนการที่1กับกระบวนการที่2เป็นหลักนะครับจะให้เห็นว่ามันคืออะไรกระบวนการที่1ครับง่ายๆนะครับ ทบทวนบทบาทภารกิจและทิศทางของหน่วยงานนะครับกระบวนการที่1นะครับ ในการทบทวนบทบาทภารกิจของหน่วยงานเนี่ยสิ่งที่เราต้องไปดูเลยคือต้องไปดูยุทธศาสตร์ของกรมชลประทานเพราะในยุทธศาสตร์นั้นเนี่ยนะครับเขาจะกำหนดไว้เลยว่า ทิศทางที่ต้องการจะไปคืออะไรวิสัยทัศน์คือสิ่งที่ต้องการจะเห็นจะเป็นจะไปจะได้จะมีคนก็เลยกำหนดวิสัยทัศน์ว่าเป็นองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการน้ำอะไรต่ออะไรเป็นองค์กรที่มีมาตรฐานสูงเป็นหนึ่งในเอเชียอะไรก็แล้วแต่ไปดูในนั้นเลยเพราะมันเป็นที่มาในการกำหนดว่าจะต้องใช้คนเท่าไหร่นะครับเป็นที่มาของการกำหนดความต้องการกำลังคนนะครับแล้วก็มันจะช่วยให้พอเรารู้แล้วนะครับเราวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ปั๊บเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราจะใช้คนยังไงเพื่อแปลงยุทธศาสตร์ไปสู่การปฏิบัติได้นะครับนั่นก็คือแนวคิดที่มาที่ไปของมันนะครับมันมีขั้นตอนย่อยๆอยู่2ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนแรกคือดูสิครับว่าในอนาคตเนี่ยภารกิจของสำนักชลประทานตรงนี้จะเป็นยังไงภารกิจของหน่วยตรงนี้จะเป็นยังไงทิศทางในอนาคตนะครับสิ่งที่ต้องดูคือดูเรื่องของจุดเน้นของงานนะจุดเน้นของงานนะครับว่าในอนาคตหน่วยตรงนี้จะเน้นงานเรื่องอะไรนะครับยุทธศาสตร์แปลว่ามีจุดเน้นนะครับเวลาบอกว่าหน่วยงานไหนมียุทธศาสตร์หน่วยงานไหนไม่มียุทธศาสตร์เนี่ยเราดูจากอะไรบ้างครับ จะรู้ได้กรมชลประทานมียุทธศาสตร์ครับกรมชลประทานมียุทธศาสตร์ รู้ได้ไงว่ากรมชลประทานมียุทธศาสตร์ รู้ได้ไงครับ ดูจากอะไรครับ นี่มาดูจากแผนได้ยินแว่วๆ บ่นไม่ได้นะบ่นผมหูทิพนะ เข้าไปก็ยังได้ยินเลย อะไรครับ ที่ผมบอกก็คือว่าเวลาบอกว่าหน่วยงานไหนมียุทธศาสตร์เนี่ยหนึ่ง มีทิศทาง ยุทธศาสตร์แปลว่ามุ่งไปสู่เป้ามีทิศทาง สองพอมีทิศทางปั๊บต้องมีจุดเน้น ถ้าหน่วยงานไหนเดินเข้าไปโอ้ไอ้นี่ก็จะต้องทำไอ้นั่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากมีไอ้นี่ก็ไม่น่าทิ้งไอ้นี่จะทำเรียกว่าทำเปรอะไปหมด การทำเปรอะไปหมดทุกอย่างแสดงว่าหน่วยงานนั้นไม่มียุทธศาสตร์เพราะยุทธศาสตร์แปลว่าต้องเลือกทำในจุดที่มีความสำคัญต้องมีโฟกัสนะครับ